สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิญคัดรถสวยย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะเอิญจะมาแนะนำตัวรถนะคะเป็นตัว HONDA FREED คันนี้เลยเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะพร้อมกับตัวฟังก์ชันของตัวรถคันนี้ถือว่าครบเครื่องมากๆเลยนะคะตัวรถนะคะเป็นเครื่อง 1.5 นะคะ SE ปี 2012 จดปี 13 นะคะมาพร้อมเลขไมล์เพียง 100,000 กิโลต้นๆเท่านั้นนะคะตัวรถบอกเลยว่าสวยเดิมสีขาวมุกนะคะราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวเอิญจะพามาดูตัวรถนะคะของคันนี้รอบคันกันเลยค่ะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะเป็นแบบ multi-reflector นะคะกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย3เส้นโลโก้ Honda อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมทะเบียนรถ2กไก่นเน 2942 นะคะเป็นป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วยมาพร้อมโครงสร้างด้านหน้านะคะไฟคู่หน้าไม่เหลืองเลยไม่โทรมเลยนะคะได้รถเป็นสีขาวเจ้าของคนเดิมดูแลดีมากนะคะคุณลูกค้าขานี่ ทะเบียนเอ้ยไม่ใช่นะคะ โลโก้ของตัว Honda ก็อยู่ครบแล้วก็ที่สำคัญเรื่องภาษีพรบเอิญดูแลให้กับคุณลูกค้าด้วยมาพร้อมกับตัวล้อที่จะได้นะคะเป็นล้อแม็ก two-tone หัวน็อต4รูแบบนี้เลยและได้ยางนะคะปี 2020 เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะโครงสร้างเดิมสวยแบบนี้เลยค่ะนี่ ไฟเลี้ยวนะคะกระพริบด้านแก้มตัวรถนะคะมีในส่วนของตัวกระจกนะคะที่ช่วยมองในมุมอับสายตาได้ดีนะคะโครงสร้างเดิมๆโลโก้ Honda อยู่ครบแบบนี้เลย Honda ก็อยู่ครบนะคะนี่ Honda อยู่ครบทุกจุดเลยนะด้านหลังตัวรถนะคะติดในส่วนของตัวสปอยเลอร์แล้วก็เสาอากาศอยู่ด้านขวาหลังนะคะมีในส่วนของตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยที่ปัดน้ำฝนนะคะแล้วก็โลโก้ของตัว Honda นะคะ FREED ก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันไฟท้ายด้านหลังนะคะเป็นแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนนะคะที่เปิดด้านท้ายนะคะก็สามารถเปิดด้านหลังได้ นี่แล้วก็คาดด้วยโครเมียมนะคะเงาๆแบบนี้เลย สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่การเก็บของขนของขนสัมภาระหรือว่าทำเป็นที่นั่งเพิ่มด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่ใช้งานตัวเบาะก็สามารถเกี่ยวขึ้นแบบนี้ได้เลย สวยเดิมมากๆ พยุงด้านท้ายนะคะ เป็นตัวโช้คแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโครงสร้างด้านหลังนะคะ ที่จะได้เป็นเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนท้ายหนักมาแน่นอน ที่สำคัญนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีหายไม่มีหลวมไม่มีขยับด้วยโครงสร้างสวยมากเดิมมากนะคะสำหรับตัว HONDA FREED รุ่นนี้สเปคนี้ เป็นรถปี 12 จดปี 13 ก็จริง แต่ว่าโครงสร้างยังสวยๆ เดิมๆ แบบนี้อยู่เลยนะคะ นี่ เป็นรถที่น่าใช้งาน แล้วก็เป็นรถที่ราคาดีจับต้องได้ รถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่นิยมมากๆนะคะสำหรับตัว Freed รุ่นนี้นะ นี่กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมทุกจุดกระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นตัวกุญแจนะคะ แล้วก็เป็นรีโมทแบบนี้เลย นี่เขาเป็นรีโมทนะคะ แบบไฟฟ้าด้วย นี่กดค้างนะคะ ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ แบบนี้เลย ประตูเดิมนะคะคุณลูกค้าค่ะ ประตูเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้คือลองเปิดปิดให้ดูนะคะ นี่ สวยมากสำหรับตัวรถนะคะ ที่ใช้ควบคุมเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดตัวภายในให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันเลยดีกว่า ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆเลย มาพร้อมออปชั่นภายในรถนะคะ ถือว่าครบมากๆ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ กระจกออโต้ฝั่งคนขับ มาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้นะคะ สามารถเปิดนะคะประตูไฟฟ้านะคะ ด้านในได้เลยของตัวรถนะคะ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา ตัวนี้สามารถออกทริปได้ด้วยนะคะ นี่เซตนะคะ เป็นตัว เซต นี่ด้วย แล้วก็ ลองสตาร์ทกัน หน้าปัดของตัวรถนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 146,210 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะคะ แอร์เย็นปกติดีนะคะ คอนโซลนะคะ ทุกจุดยังอยู่ครบ พวงมาลัยนะคะ ไม่มีออปชั่นใดๆ แต่มีถุงลมนิรภัยช่วยในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้า ได้ปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมด้วย มาพร้อมกับตัวจอวิทยุนะคะ ที่จะได้เป็นวิทยุนะคะที่ใช้ AUX ได้นะคะ FM AM ได้นะคะ ตัวรถก็จะครบเครื่องมากๆ นี่แอร์ปรับเป็นออโต้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา ตัวรถนะคะสามารถตั้งค่าแอร์เป็นออโต้ได้เพิ่มนะคะ พัดลมให้ทำงานได้หนักกว่าเดิมก็ได้นะคะ หรือว่าลดก็ได้เช่นเดียวกัน ปรับอุณหภูมินะคะ เหมือนแอร์บ้านได้เลยนะคะ 24 องศาหรือ 25 องศากำลังดีนะคะ ถ้าเกิดอากาศร้อนมากๆนะคะ ก็สามารถลดลงมาได้นะคะ เหลือสัก 23 หรือ 20 องศาก็ได้ค่ะ ตัวรถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวที่ใส่แก้วน้ำแล้วก็มีในส่วนของตัวถุงลมนิรภัยนะคะ ของฝั่งคนนั่งมาให้ด้วยนะคะ นี่ พื้นที่คอนโซลนะคะถือว่าสวยมากๆเลย ตัวรถนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีที่อิงไหล่มาให้นะ นี่ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะคุณลูกค้าขา มีมาให้นะคะสำหรับการแบบวางเท้าแขนได้เลย นี่ด้านหลังตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเช่นเดียวกัน เดี๋ยวลองเปิดประตูจากตัวรถกันบ้างดีกว่า ลองเปิดประตูให้ดูนะคะ นี่เลย นี่ปิด อารมณ์เหมือนแบบ feel ได้ลูกคุณหนูเลยนะคะ คุณลูกค้าขา นี่ประตูนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะ ถือว่า ดูดีมากๆเลย และที่สำคัญนั่งสบายไม่เบียดกันด้วยนะคะ นี่ สวยมากสำหรับตัวรถนะคะคันนี้มีไฟส่องแผนที่ด้านบนมาให้ด้วยนะคะ ช่วยในการส่องแผนที่ได้หรือว่าเปิดไฟในรถได้ แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกนะคะ ของฝั่งคนขับ แล้วก็คนนั่งด้วย นี่มีกระจกมาให้นะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลย แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถที่จะได้ไปเป็นตัวนี้เลยนะ สวยมาก ใครที่มองหา Freed ไว้ใช้งานเน้นใช้งานต้องแนะนำเลยนะคะ มีที่วางแก้วมาให้ด้วย มีในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตนะคะ เป็น power outlet นะคะ ที่เขี่ยบุหรี่นั่นเอง แล้วก็ที่วางแก้วน้ำก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ถ้าลูกค้าถามว่าแล้วเบรกมืออยู่ตรงไหนอยู่ที่เท้านั่นเอง อยู่ตรงนั้นนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นในส่วนของตัวเบรกเท้านะคะ แล้วก็โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย สวยจริงสำหรับตัว Honda Freed นะคะ วิสัยทัศน์ก็โอเค และที่สำคัญเป็นรถที่น่าใช้งานกับครอบครัวมากๆเลย ใครที่สนใจรีบติดต่อมาหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย เดี๋ยวพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่า ห้องเครื่องเป็นยังไง โครงสร้างเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ พาคุณลูกค้านะคะมาดูสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda iVTEC นะคะ เครื่อง 1.5 นั่นเอง ประหยัดน้ำมันแน่นอน รถมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าตัวเครื่องคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ หัวน็อตอยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลย มาพร้อมกับหัวน็อตนะคะ ด้านหน้าไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยด้วย เม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบแบบนี้นะคะ เลขตัวรถสติกเกอร์มก.ก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน เม็ดอาร์คสภาพตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา นี่ สวยมากๆเลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ห้องเครื่องถือว่าใหม่มากๆ ไม่ช้ำเลยนะ รถคันนี้เจ้าของคนเดิมดูแลมาอย่างดีนะคะ สนใจรีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Honda Freed นะคะ คันนี้รุ่นนี้สีนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อหาเอิญได้เลย ผ่านเบอร์โทร 0971693884 สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 140,000 กิโลเมตรนะคะ รถมือเดียวบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเลย เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ เครื่อง 1.5 น่าใช้งานประหยัดน้ำมันด้วย เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย เน้นใช้งานนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ warranty หลังการขายให้กับผู้ลูกค้าอีก 90 วัน ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ